สวัสดีค่ะทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานก็จะมาพาทำ quest ป้ายสามนะคะ ป้ายสามก็คือจิตฟ้ารับข้าวนะคะ ก็เป็น quest ที่เราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันของคนทั้งเซิร์ฟเวอร์นะคะ ในการทำ quest ตัวนี้ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจิตฟ้ารับข้าวกันนะคะ หลักๆก็คือถ้าเกิดว่าเราทำ quest โลกเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือจะเปิด dungeon สำนักหลักทั้งสิบนะคะ แล้วก็เปิดพื้นที่ต้องห้าม ก็เออ มันก็คือ <laughs> dungeon ก็คือพื้นที่ต้องห้ามนะคะ แล้วก็จะเปิดวิชาของสำนักหลักเซตซี่ พื้นที่ต้องห้ามใหม่นะคะ หุบเขาเมคาพาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆที่จะถูกเปิดเข้ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วน quest กันนะคะ ตัว quest นะคะ ก็จะมีในส่วนของพิกัดนะคะ บอกอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะจัดใน สิบ สำนักหลักนะคะ แล้วก็ผู้ที่จะสามารถรับ quest ได้นะคะ ก็จะต้องมีทักษะโดดเด่นขึ้นไปนะคะ สามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อตัวละครเนาะ โอเค เรามารับกันเลยแล้วกันนะคะ ไม่พูดพันพูดพูดพร่ำทำเพลง แล้วก็ตัว quest เนี่ยจะมาปรากฏในนี่ ทูตส่งสารผู้เหิมเกริมนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ หนึ่งสองหกสองเก้าสองศูนย์ กันนะคะ ไปฟังไปเทียนจริง ไปเทียนจริงเล่าเรื่องนะคะ อืม อ่านด้วยนะคะ quest เรื่องของทูตเกาหลีท่านคิดว่ายังไง โอ้โห เอ่อ อ่านนะ quest อ่านด้วยนะคะ แต่ว่าเนื้อเรื่องตรงนี้ก็แล้วแต่ใครจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็ดูพิชิตทูตส่งสารเกาหลี โอเค กลับไปคุยกับผู้ส่งสารนะคะ แล้วเราก็แบบ โอ้ย โทษ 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 อย่างนี้เลยนะคะ พอพูดออมมือให้เน้นๆนะคะ แล้วเราก็จะได้รับกล่องมา อืม เปิดออกมาก็จะได้รับของประมาณนี้นะคะ ยาบัวหิมะ อันนี้จะสามารถทำได้หนึ่งครั้งนะคะ quest ต่อไปนะคะ ป้ายพกติดตัวนะคะ ในส่วนของ quest เนี้ยจะมีสองพิกัดสังเกตดูนะคะ ก็คือจะมีพิกัดพื้นที่ต้องห้ามของแต่ละสำนักนะคะ นี่ก็จะมีแล้วก็พิกัดของสาวใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตามพิกัดด้านบนก่อน แล้วก็ค่อยไปตามพิกัดด้านล่าง ด้านล่างนะคะ อันนี้ใช่มอนตัวนี้ไหมเนี่ย เอ้า มันหายไปแล้ววะ อุ๊ย โอ้โห กระเด็น โอ้โห ถ้าจะกระเด้งขนาดนี้คงต้องใช่แล้วนะคะ อุ๊ย ไม่ได้ลงเลยอ่ะ ดูดิ กระเด้งเป็นลูกชิ้นเลย เอาว่ะ สนุก สนุกดีอย่างเงี้ย <laughs> สนุกดีเลยอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าให้คุณตั้งทีมเล็กๆไป โอ้ยเนาะพอยัยนี่ นี่จะได้รับป้ายฐานะมานะคะ แล้วก็ให้เราไปตามพิกัดที่สองนะคะ ก็คือตอนนี้ทีมงานอยู่เทียนซานใช่ไหมคะ ก็ไป เก้าสี่เก้า ห้าแปดห้า ซึ่งเมื่อกี้เห็นแล้วแหละ นี่ไง มันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ นี่ข้ามีป้ายฐานะนะ แล้วก็มอบให้นะคะ แล้วเขาก็จะให้ของตอบแทนเรานะคะ อืมปะ หีบสมบัติที่เต็มไปด้วยฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปตีอีกทีได้ไหม โอ้ skill อย่างสวย อย่างแหลมเลย ความจริงทำไมเราไม่ไปเก็บจากศพตรงนี้วะ <laughs> เรา เรามาตีมอนเนี่ยมันติดสถานะทำไมวะเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวเราลองเอาไปส่งอีกทีนะคะ ที่สาวใช้คนเดิม ก็จะได้กล่องวนไปก็เดี๋ยวไป quest ที่สามเลยละกัน ก็คือสามารถทำวนได้โดยการไปตีมอนก่อน แล้วก็มาส่ง มันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอะเนาะ ต่อไปก็เป็นป้ายคำสั่งเหล็กกล้านะคะ อันนี้จะไปที่พิกัด มีสองพิกัดเหมือนกันก็คือเป็นเมือง เขาเรียกว่าอะไรอะ เมืองการค้า เยี่ยนจิงซูโจว จินหลิง ลั่วหยาง เฉิงตูนะคะ แล้วก็ค่อยไปที่ซูโจว เพื่อไปหา เอ็น พี ซี ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไปซูโจวกันดีกว่า เดินทางทีเดียวนะคะ จะเป็นคนเกาหลีแปลกหน้าหอจีเสียนนะคะ ก็กดรับ quest เลย จะได้รับในส่วนของตัวป้ายมา กดส่งอีกทีนึง จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นนะคะ ก็จะมีบอกว่าเราแบกป้ายคำสั่งเหล็กกล้าไว้อยู่ แล้วเราก็จะไปในส่วนของพิกัดที่สองนะคะ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด เมืองซูโจวเนาะ คุยกับ เอ็น พี ซี ก็จะได้รับของมาเก็บทั้งหมด ของเต็ม <laughs> ลบแป๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็นป้ายคำสั่งเหล็กกล้า ทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าทีมงานวาร์ปกลับมาเพื่อที่จะแบบ ดูว่าจะสามารถรับ quest ได้อีกไหมก็รับไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทูตส่งสารกับป้ายคำสั่งเหล็กกล้าอันนี้ก็คือจะยังอยู่ที่ว่าหนึ่งคนทำได้หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ quest สุดท้ายเท้าขุดกำแพงนะคะ อืม ทุกคนสามารถดำเนินการได้ห้าครั้งไปรับ ภารกิจที่ซูโจวนะคะ ลบห้าสิบหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด เอาจริงๆอยู่ซูโจวดีกว่านะ มันไปได้หลายที่ดี เอ็น พี ซี อยู่ตรงกำแพงโอเค
风起云涌。
แล้วทีนี้ให้เรากด L จะมีนี่ quest เท้าขุดกำแพงขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัว quest ก็จะได้จอบมา ให้เราไปที่มุมกำแพงแล้วกดใช้ไอเทมนะคะ quest ยังไม่ซับซ้อน เรียบร้อย กลับไปส่งที่เดิมนะ
有什么事？武林风起云涌，正是你我。
ช่องว่างในกระเป๋าไม่พอ เกลียดคำนี้จัง อุ้ย ส่งได้เรื่อยๆเลยเหรอ ห้าครั้งนี่ใช่ไหม ตามที่ระบบบอกนะคะ ตราบเท่าที่เรายังมีช่อง <laughs> ตราบเท่าที่เรายังมีช่องนะคะ
武林风起云涌，正是你我
ฮะ
出头之时。
ช่องว่างในกระเป๋าของเจ้าไม่เพียงพอ หมดแล้วนะคะ ห้าครั้ง อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะมี quest บุกหอจือเสียนนะคะ แต่ว่าจะต้องทำ quest พวกนี้ให้ครบก่อน ตอนนี้ quest เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ เก้าทับหนึ่งร้อย สิบ ก็คือตีมอนพวกเนี้ย มอนมันเกิดเรื่อยๆเนาะ จากที่เห็น ไหนดูสิ ลองเก็บของสิ ผ้าขาด เอาว่ะ ยี่สิบหกทับหนึ่งร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตีมอนไปเรื่อยๆแบบนี้ เก้าห้าแล้วนะคะ ตอนนี้ อีกสี่ตัว สาม เก้าเก้า หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อย โอเค ตอนนี้คือ monster หายไปแล้ว มี เอ่อ น่าจะเป็นบอสนะคะ โผล่มาแทน ตอนนี้ต้องตีตัวไหนวะ <laughs> ทุกคนล้วนวิ่ง ตุยหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าบุกหอจิวเสียนก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็บรรลุสำนักแล้ว ก็เป็นอันจบการทำ quest โลกป้ายสามนะคะ จิตฟ้ารับข้าว ก็เรียกได้ว่าคือ คือมันต้องทำ quest ไปเป็นทีละ step ทีละ step เนาะ ทำ quest สี่อันแรกจบถึงจะมี quest สอง quest ย่อยโผล่เข้ามาตอนท้าย โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ก็จะมีอัปเดตทางเว็บไซต์นะคะ ซึ่งก็อัปเดตไว้แล้ว <laughs> ทั้งวิธีการทำ quest นะคะ รวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่จะเปิดในป้ายสามนี้ด้วยนะคะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ